วันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่ไฮไลท์เลยซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์น้องกันตั้งแต่เช้าเลย
Happy Birthday ค่ะสุขสันต์วันเกิดครบ8 ขวบนะคะพี่ไฮไลท์อ่ะแม่ให้ของขวัญครับ
ของค่ะ
ไปดูกันว่าอันนี้มันคืออะไร
เพื่อนๆว่าของขวัญที่แม่ซื้อให้น้องมันเป็นอะไรกันคะ ก่อนหน้านี้น้องเห็นป่าเอาชุดสูทออกมา น้องก็เลยอยากใส่กันบ้าง แม่ก็เลยจัดชุดสูทให้น้องในวันเกิดกันไปเลย ดูท่าทางน้องจะชอบชุดนี้กันมากๆเลยนะ เมื่อแกะกันเสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องไปอาบน้ำกันก่อน แล้วค่อยมาใส่ชุดสูทนี้กัน หลังจากที่น้องไฮไลท์อาบน้ำกันเสร็จแล้ว ก็เตรียมใส่ชุดสูทที่แม่ซื้อให้กันแต่เช้าเลย ขนาดป้ายติดก็ยังไม่แกะออกกัน ไหนดูซิใส่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะ โอ้โห ใส่สูทกันอย่างเท่เลย ว่าแต่แต่งตัวเต็มยศกันขนาดนี้ จะออกไปเที่ยวไหนกันคะ แม่ค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็แวะมาทักทายพี่ไฮไลท์กัน
ไปใส่บาตร วันนี้วันอะไรลูก วันเกิด
หลังจากที่พี่ไฮไลท์คุยกับผู้ใหญ่เสร็จแล้ว ป่าก็ขับรถลงจากบ้านเตรียมตัวไปใส่บาตรกัน